ส่วนกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยกรมทหารม้าที่ 6 จังหวัดขอนแก่น นำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอย่างเช่นหน่วยทหารพัฒนาเขตพื้นที่ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนชุดบรรเทาสาธารณภัยอาสากู้ภัยมูลนิธิและชุดบรรเทาสาธารณภัยจากมณฑลทหารบกที่ 23 กองพันทหารม้าที่ 6 กรมทหารม้าที่ 6 เข้าไปช่วยเหลือประชาชนและฟาร์มสุกรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดใหญ่ที่ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นก็เข้าไปช่วยแบบนี้มาต่อเนื่องมา 4 วันนะครับ จุดนี้เองเสียหายจากน้ำท่วมครับน้ำจากลำน้ำชีล้นตลิ่งนะแล้วก็เข้าท่วมบ้านประชาชนขยายเป็นวงกว้าง และสภาพน้ำเนี่ยก็ยังท่วมขังต่อเนื่องเลยนะฮะ กรมทหารม้าที่ 6 จะยังคงปฏิบัติภารกิจในการเคลื่อนย้ายสุกรที่ยังปลอดภัยที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะไปยังจุดที่ปลอดภัยแล้วก็จะไปเก็บซากสุกรที่ตายแล้วเพื่อนำไปฝังกลบแล้วก็ทำการฟื้นฟูพื้นที่ปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายหลังน้ำลดต่อไปครับ
ช่วยเหลือครอบคลุมนะคะทั้ง